กลับมาพบกับช่วงที่ สาม ของรายการ Movie Guru นะครับ กับช่วง Digital Home Entertainment ครับ
คือการสนทนาอย่างสามัคคีของเราสองคนนะครับ ในการแนะนำหนังในโลกของ Digital Entertainment โดยผ่านผู้ให้บริการอย่าง Hollywood เอช ดี ที วี ครับ
จะเป็นหนังที่เราเคยดูมาแล้ว แล้วเราอยากจะดูอีก ส่วนวันนี้เรามีหนังดีอยากจะแนะนำคือเรื่อง
Up in the Air
Up in the Air เนี่ยจอร์จคลูนี่นะครับคุณผู้ชมถ้าจำกันได้นะฮะ
เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ใช้ ชีวิต
Now, this is gonna be a little difficult, so your life with
เกือบ ทั้งหมดเวลาของ เขากับการเดินทาง
I need you to backpack.
จากเมืองสู่อีก เมืองหนึ่ง
Now, we'll start with the little things.
อือฮึ
เท่ากับว่าแต่ละวันเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะสิ้นสุดการเดินทางที่ไหน
Cigarette. Couch.
บ้านก็ไม่มีประจำ
รักแท้ก็หาไม่เจอถูกต้อง
ก็คือเราต้องตะลอนตะลอนไปนอนแต่ละที่ ไม่มีความอบอุ่นเลยฮะน่าสงสารมาก
ถูกต้อง หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังรางวัลเช่นกัน ถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึง หก รางวัลตุ๊กตาทอง
โอ้โห
ใช่
ก็สมควรแล้วครับว่าเป็นหนังที่พวกเราอยากจะแนะนำให้คุณได้ชมกันนะครับและอีกเรื่องหนึ่งของผมเนี่ยต้องขอบอกว่าเพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาแบบหมายังยังมีกลิ่นอายอยู่ก็ขอตบท้ายด้วย
ใช่
romantic comedy สักเรื่องหนึ่งนะครับผมกับเรื่อง
ใช่ครับ
The Proposal
Proposal เนี่ยเป็นหนังที่สุดยอดมาก อย่างที่เราคุยกันหลังกล้องเมื่อกี้ว่าถ้าสำนักงานทุกสำนักงานมีความรักแบบนี้ก็ดี
อยากจากเจอมากเลยในประเทศไทยที่หัวหน้าผู้หญิงบังคับให้ลูกน้องผู้ชายมาแต่งงานด้วย
ใช่ แล้วก็คู่ดูโอคู่นี้เรียกว่าเข้าขาเคมีกันมากเลย แซนดรา บูลล็อก และ ไรอัน เรโนลด์ส กับ Proposal เนี่ย
คือบูร็อกนี่คือเขาถนัดในเรื่องของแบบ romantic comedy อยู่แล้วมาถูกทางมาก
ใช่ถูกต้อง แล้วตัวผู้กำกับคนนี้ก็เก่งด้วย เป็นผู้หญิงชื่อแอน เฟลเชอร์ เขามีผลงาน เรียกว่าอะไรที่เป็นหนังรักอะไรที่เป็นอะไรเสียดสีสังคมเนี่ย เขาจะสุดยอดมากเลย
ขอให้บอก
ถูกต้อง
คนนี้แล้วหนังรักโรแมนติกนะครับต้องขอบอกว่าเวลาดูจบเนี่ยเรารู้สึกแบบว่ามีความสุข
ใช่
อิ่มเอมใจมีรอยยิ้มมีความเบิกบานพูดถึง romantic comedy พี่เอรี่มี romantic comedy ในใจสักเรื่องไหมฮะ
สุดยอดเรื่องนี้ปอเนี่ย Pretty Woman ไง เนี่ย จูเลีย โรเบิร์ต ริชาร์ด เกียร์ ผู้หญิงบานฉ่ำ
ถ้าเจอเรโรเบิร์ตต้องเจอเรื่องนี้ของผมครับนี่ครับ
อะ
Two Weeks Notice ครับพี่
แซนดรา บูลล็อก
แน่นอนครับผมเป็นแฟนอยู่แล้วคือต้องขอบอกว่าผู้หญิงสองคนนี้นะเล่น
เออ
romantic comedy ทีไรเราก็แบบ
ใช่ตราตรึงใจ
เผลอยิ้มตามทุกที
ถูกต้อง
ยิ้มตามเข้าไปทุกทีเหมือนเราเป็นพระเอก
เนี่ยจริงๆ โดยรวมแล้วเราก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นประสบการณ์การดูหนังสไตล์ First Class เลยนะ
ครับ
First Class ตามนิยามเราสองคนเนี่ยไม่ใช่แบบเรานั่งชั้น First Class นะแต่มันเป็นอรรถรสแห่งการสามารถเลือกเวลาตามความสะดวก
ไม่ใช่ อุ้ยนี่มัน
สามารถดูตามรูปแบบมือถือตามแท็บเล็ต
อยากดูที่ไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลา
ขึ้นจอทีวีใหญ่เป็น ซาวด์แทร็ก แล้วก็มีซับไทย
และความคมชัดต้องขอบอกเลยครับว่าระบบ
ถูกต้อง
เอช ดี จริงๆครับ
ใช่ครับ เราไปชมตัวอย่าง สอง เรื่องที่เรานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ Up in the Air แล้วก็ The Proposal ได้แล้วครับ ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood เอช ดี ที วี เริ่มต้นด้วยหนังของหนุ่มโสดที่หัวใจโดดเดี่ยวอย่างจอร์จคลูนีที่มารับบท เป็นที่ปรึกษาด้านการปรับปรุงโครงสร้างองค์กร
Start with casual acquaintances, friends of friends,
ในหนังเรื่อง Up in the Air ซึ่งเขาต้องเดินทางไปที่
folks around the office.
ต่างๆทั่วโลกเพื่อลดขนาดขององค์กรสำหรับการที่ได้
And then you move into the peace, compromising.
เดินทางไปที่ต่างๆ
The slower we move, the faster we die.
หรือพัก โรงแรมหรูๆ
Animals were meant to carry each other to live symbiotically over a lifetime.
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนมีความสุข แต่เมื่อถึงวันที่ เขาต้องยุติการเดินทางเขากลับรู้สึก
Star-crossed lovers, monogamous swans.
หวาดกลัวที่ต้องหาสถานที่ที่เรียกว่า
We are not swans.
บ้านอย่างแท้จริง
We're sharks.
No, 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 no. ส่วนเรื่องที่ สอง The Proposal มาในแนวสนุกๆหน่อยครับ เรื่องของการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบของสองหนุ่มสาวที่ทำงานออฟฟิศเดียวกัน เนื่องจากบรรณาธิการสาวบ้าอำนาจกำลังจะถูกเนรเทศกลับแคนาดา เธอจะต้องหาใครสักคนมาแต่งงานด้วย เพื่อที่ให้เธออยู่ที่นี่ต่อไป เป้าหมายที่เธอเล็งเอาไว้ก็คือ ผู้ช่วยหนุ่มที่เป็นเบี้ยแรกของเธอเสมอ แต่เขาก็ยื่นข้อเสนอในการแต่งงานครั้งนี้กลับคืนว่า เธอต้องผลักดันให้เขาได้ตำแหน่งบรรณาธิการ และเธอต้องไปพบกับครอบครัวของเขาที่阿拉สกาด้วย เรื่องราววุ่นๆจะลงตัวได้ยังไง ต้องลองไปติดตามชมกันครับ และ Hollywood เอช ดี ที วี ก็เป็นอีกทางเลือกในการเข้าไปเลือกชมหนังในคลัง ที่ตอบโจทย์การดูหนังเลยครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอลลีวูด เอช ดี ที วี ดอท คอม
The Proposal.
มาต่อที่ช่วงที่ สาม ของรายการ Movie Guru กับช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลาย ๆ คนรอคอยว่าเราจะนำข่าวสารต่าง
ใช่ครับ
ๆ มาอัปเดตนำตัวอย่างหนังใหม่ ๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
วันนี้นะครับอย่างที่รับปากกันไว้ว่าเราจะมีผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อน มาสรุปรางวัลสำคัญให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันว่าใครชนะเลิศอะไรกันบ้างครับ
ไปติดตามความน่าสนใจของสิ่งต่างๆที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ กับช่วง Movie Guru Highlight ครับ
ช่วง Movie Guru Highlight สนับสนุนโดย Acer
We had it all.
ประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ชนะรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด ซึ่งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่ครองการเข้าชิงรางวัลมากที่สุดถึง เก้า สาขาอย่าง Birdman ก็คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปตามความคาดหมาย พร้อมด้วยรางวัลในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมที่ตกไปเป็นของอเลเฮนโดร กอนซาเลส อินยาริตู พร้อมทั้งการได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมและการกำกับภาพยอดเยี่ยมด้วยนะครับ สำหรับ The Grand Budapest Hotel ที่เข้าชิง เก้า สาขาเช่นกันก็ได้รับรางวัลไป สี่ สาขาได้แก่ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม แต่งหน้าและออกแบบทรงผมยอดเยี่ยม และออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม แต่ The Imitation Game ซึ่งเข้าชิงมากถึง แปด สาขาได้รับเพียงรางวัลเดียวคือบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Eddie Redmayne นะครับกับบทบาทของศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์กินอัจฉริยะผู้ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ก็มาแรงแซงโค้ง ให้เขาเฉือนเอาชนะผู้เข้าชิงได้รางวัลในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครอง มาที่สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมที่ตกไปเป็นของจูเลียน มอร์สักทีนะครับ หลังจากที่เธอเข้าชิงมาหลายครั้ง และได้รางวัลไปในครั้งที่ ห้า นี้นะครับ จากหนังเรื่อง Still Alice กับบทบาทของศาสตราจารย์สาวผู้ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ก่อนเวลาอันควร ส่วนสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้รับการประกาศเป็นสาขาแรกเลยนะครับ แล้วก็ไม่พลิกโผเช่นกันกับ เจ เค Simmons ในบทของวาทยากรจอมซาดิสในเรื่อง Whiplash ที่ได้รับรางวัลนี้ไปตามความคาดหมาย ซึ่งเรื่องนี้ยังได้รับอีก สอง รางวัลคือสาขาตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผสมเสียงยอดเยี่ยมด้วย ต่อกันที่สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับ ก็ไม่พลิกโผเช่นเดียวกันกับ Patricia Arquette ในบทบาทของคุณแม่ผู้สู้ชีวิตและการแสดงที่ยาวนานกว่า สิบสอง ปี จากหนังเรื่อง Boyhood ก็ได้รับรางวัลนี้ไปตามความคาดหมายนะครับ ส่วนภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมนั้นลุ้นกันตัวโก่ง แต่แล้ว Big Hero หก ผลงานการร่วมมือกันระหว่าง Walt Disney Animation Studios และ Marvel Comics ก็สามารถเอาชนะใจคณะกรรมการออสการ์ในปีนี้ได้นะครับ ขอปิดท้ายด้วยรางวัลในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่เพลง Glory จากภาพยนตร์เรื่อง Selma ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง John Legend และ Common ส่วนรางวัลในสาขาอื่นๆและไฮไลท์ที่น่าประทับใจนั้น คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมกันได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออสการ์ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ
Tomorrow morning, you will escort our witness to Dallas so she can testify against Cortez.
Missus Riva, we have got to get going.
ทิ้งท้ายกันด้วยตัวอย่างหนังใหม่เรื่อง Hot Pursuit นะครับ หลังจากเข้าชิงออสการ์ไปแล้ว คราวนี้สาวลิส วิเทอร์สปูนขอกลับมาพร้อมกับหนังตลกปนแอคชั่น ในบทของตำรวจสาวที่ต้องคอยคุ้มครองพยานสำคัญ ให้รอดพ้นจากกลุ่มคนร้ายที่คิดฆ่าเธอครับ
Husband's gonna be fine.
They tried to seduce me with some lesbian stuff.
I am her lover. Ooh la la.
But I'm a Christian, so I didn't, I wasn't interested in that.
Randy.
Whoa, hey, uh-oh.
Penis. Oh my God. Penis.
Uh, I'm gonna get...
Officer Cooper is four feet nine inches.
I am five foot two.
Traveling with a fifty-year-old suspect.
คุณผู้ชมครับปอครับหมดเวลาของรายการ Movie Guru ในคืนนี้นะครับ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ V Hotel ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากท็อปแมนนะครับ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับ
สำหรับแฟนๆที่อยากจะติดตามเรื่องราวของรายละเอียดกิจกรรมข้อมูลข่าวสารภาพยนตร์สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ทาง Facebook ของเราที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ
และวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ในรายการ Movie Guru ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม SD ช่อง ยี่สิบแปด เพราะเราจะช่วยให้คุณดูหนังเก่งขึ้นสวัสดีครับ
เก่งขึ้นสวัสดีครับ